เอาละครับผมสวัสดีด้วยนะครับผม Hyperdimension Neptunia ใน part ที่ สิบเก้า นะครับผมเอาแล้วนะครับผมสำหรับใน part นี้นี่เราจะไม่ดำเนินเรื่องนั้นเนื่องจากว่ามีภารกิจสุดพิเศษที่เราจะทำใน part นี้นะก็คือการสร้างพวกเหล่าเทพธิดารุ่นน้องนั่นเองนะครับผมปรบมือกันหน่อยนะครับ อ่าฟังเสียงแล้วชื่นใจแล้วครับผม โอเคนะครับผมซึ่งในตอนนี้นี่เรามี ไอ้นี่แล้วเรามี plan ในการสร้างน้องสาวหนึ่งคนแล้วนั่นก็คือการกำเนิดของเนปเกียนเองนะผม plan นี้ซึ่งโหเหี้ยดูจำนวนกิกอะเหี้ยอย่างแพงเลยสัตว์เอ้ย นะซึ่งอ่ะเราจะเริ่มจากเนปเกียนก่อนเลยแล้วกันซึ่งเอาจริงๆนี่คือ plan ที่เห็นเมื่อกี้นี่คือเราสามารถ craft ได้แหละแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมา พาไปดูแล้วกันว่าบอสที่เราจะไปตบเพื่อเอา plan เนปเกียนี่คือเป็นตัวไหนนะเอ่อน่าจะตบไหวอยู่ stat
ルビーの女神の力。さっさと終わらせましょう。
stat ได้อยู่ มา โอเค
見せてあげるわ。
แปลงร่างเลย
ここは本気で行かせてもらうわ。
อืม โอเคปั๊บ
念のた
มา อุ้ยอุ้ย
かねえぜ。
ชิบหายเหี้ยแรงเกินโอ้ยเดี๋ยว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 
いつでも行けるぜ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเหี้ยแรงไปบางที เอาสักกูอูไปกลับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไอ้เหี้ย ยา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 เอาเอาเนบบูไปก่อนแล้วกันอืม
決めさせてもらうわ。
มา
さあ。
ปั๊บอืม
ね、
อุ้ย
死にたいのは誰なの？
โอ้โหนี่ปั๊บ defense ไปแล้วเนี่ย อะไรกันก่อน เดี๋ยว โอเคสองเกมพอดีไปเนปจูน
さあ、ここから私の本当の力を見せてあげる。
อืม เออจะว่าไปเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าเนปจูนใส่นี่เลยดีกว่าใส่ processor unit ใหม่แล้ว เออดีจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยน อืม โอ้
切り札は最後まで取っておくものよ。
โห โอ้โห
この姿でこうも苦戦するなんて。
ตามแชร์แพ้เนปจูนคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็คุณตบบอสจนแม่งแม่ง drop ไอ ไอ้กอสโซมาแล้วแล้วก็นี่ครับผมเราจะทำการ craft เลยนะครับผมไป Let's go นะครับผม craft มาเรียบร้อยเอาแหละทีนี้ต่อมาก็คือเราจะมาคุยที่นี่นะที่แพลนเนปจูนฮิสโตอาร์ไป
ネプテューヌさん、ちょっといいですか？
คุณเนปจูนคะแต่ว่าช่วยมาสักแป๊บหนึ่งได้เปล่าคะ
おお、イースンだ。
อ๋อฮีทเองเหรอเนี่ย
変身なんて珍しいね。
แหม
どうしたの？
เรียกกันอย่างนี้นี่แปลกจังเลยเนี่ยมีอะไรเหรอ
実はネプテューヌさんにプレゼントがあるので、
จริงๆแล้วนี่
今からちょっと来てもらえませんか？
มีของขวัญที่จะมอบให้กับคุณเนปจูนค่ะเพราะนี่คือช่วยมากับฉันหน่อยได้เปล่าล่ะ
プレゼント？
ของขวัญเหรอ
なになに？
อะไรอะไรเหรอ
タダでもらえるんなら喜んでどこにでも行っちゃうよ。
อ้ายยอมแบบว่าจะไปที่ไหนนี่ก็ยอมรับทันทีเลยนะอย่าไปอย่างนี้แหละ
ヤッホー、イース
ยาฮอฮีซือ
プレゼントもらいに来たよ。
มารับของขวัญแล้วนะ
お待ちしてました、ネプテューヌさん。
รอก่อนสิแป๊บนึงสิคะคุณเนปจูน
えっと、
เออ
あなたが私のお姉ちゃんですか？
แต่ว่าคุณคือพี่สาวของฉันเหรอคะ
ネプ
เนปปือ
イース、
ฮี
その可愛い子、誰？
แต่ว่าผู้หญิงสุดน่ารักนี่ใครน่ะ
もしかして新キャラ？
หรือว่าตัวละครใหม่เหรอ ใช่
はい、彼女の名前はネプギアさんといって、
ใช่ ชื่อของเธอชื่อว่าเนปเกียค่ะ
ネプテューヌさんの妹になります。
และเธอก็เป็นน้องสาวของคุณด้วยค่ะ
はじめまして、私、
ยินดีรู้จักค่ะ
ネプギアって言います。
ฉันชื่อว่าเนปเกียค่ะ
えっと、
อืม
よろしくお願いします。
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
へえ、
เอ๋
私の妹なんだ。
น้องสาวของฉันเองงั้นเหรอ
そう、ネプコの妹。
เหรอ เนปน้องสาวของเนปกันเหรอ
ネプネプの妹さんですか。
น้องสาวของเนปเนปเหรอคะ เอ๊ะ เอ๊ะ อึ้งกันหมดเลย แล้วพวกเธอสองคนมาจากไหนเนี่ย
どうしよう、コンパ、愛ちゃん、
ทำไงเนี่ยคอมป้าไอ้จัง
私に妹がいたんだよ。衝撃の事実発覚だよ。
แต่ฉันดันมีน้องสาวไปแล้วสิ นี่มันแบบว่าฉีกกฎความจริงชัดๆเลย
落ち着いてください、ネプテューヌさん。実はシェアの力により
ใจเย็นก่อนสิครับคุณเนปจูนคะ
新たな女神が誕生したんです。
เพราะพลัง เพราะพลังของคุณเนปจูนที่กำเนิดมาค่าแชร์พุ่งด้วยค่ะไหนก็เลย ก็เลยได้เกิดเทพธิดาตนใหม่ขึ้นมานะคะ
え、
เอ๊ะ
どういうこと？
หมายความว่าไงอ่ะ
先の戦いで過剰に増えたシェアが元になり、新たな女神が誕生したんです。
การต่อสู้ในครั้งที่แล้วนะก็คือการต่อสู้กับไอ้นี่นะ การต่อสู้ของกับ เอ่อ ไอ้จอมมารตุมเมทิอุส เอ่อ เมบิอุส อุลตร้าแมบิอุสที่อะไรก็ช่างเถอะนะไอ้เหี้ย <chuckles> ค่าแชร์ของคุณก็พุ่งสูงขึ้น แล้วก็ทำให้การกำเนิดของเทพในกำเนิดขึ้นมานะคะ
なんだかわからないけど、
เออ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะแต่ว่า
シェアの力ってすごいのね。
แต่ว่าพลังแชร์นี่สุดยอดไปเลยเนี่ย เออ
あ、
อ่ะ
あの、
คือ
私、
ฉัน
まだ生まれたばかりで何もわからないんですけど、
เพิ่งจะถือกำเนิดมาก็เลยยังไม่รู้มากเลยค่ะแต่ว่าจะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ
精一杯頑張るのでよろしくお願いします。いやー、
เอีย
私もとうとうお姉ちゃんか。照れるなー。
ตอนนี้ฉันก็กลายเป็นพี่สาวแล้วเหรอเนี่ย แหมเขินจังเลยนะ
けど、ネプネプよりネプギアちゃん、ギアちゃんの方がお姉さんみたいです。
แต่ว่าดูจากเนปเนปนี่เนปเกีย เอ่อ เกียร์จังนี่ดูเหมือนเป็นพี่สาวมากกว่านะครับ <laughs> กูจะไม่เถียงเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
言えてる。見た目もだけど、ネプコよりしっかりしてそう。
จริงนะ ลองดูดีๆแล้วนี่
ネプコの方が妹になった方がいいんじゃないの？
ทั้งดูจากรูปร่างแล้วก็แบบว่าการ acting แล้วก็ยังพูดมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเนฟอีกด้วยนะ ให้เนฟเป็นน้องสาวนี่จะจะดีกว่านะ <chuckles>
いいこれからお姉ちゃんらしくなるもん。
โอ๊ยไม่เอาน่าหลังจากนี้ไปฉันจะเป็นพี่สาวแล้ว
それでは皆さん、
ดังนั้นทุกคน
ネプギアさんのことよろしくお願いしますね。
ฝากดูแลคุณเนปจวนเดี๋ยวจุ้ยฝากดูแลคุณเนปเกียร์ด้วยนะคะโอเคเนปเกียร์ add เข้าตี้เรียบร้อยนะครับผมอ่าเอาแล้วนะครับก็สิ่งที่คุณรับชมหลังจากนี้ก็คือเป็นการ run เล่นในรอบที่สองนะเพราะว่า run แรกคือค่า mem ที่แบบเป็นค่าเอาไว้สำหรับ craft อะไรพวกนี้มันไม่พอนะผมก็เลยแบบว่าต้องมา run ในรอบที่สองนะเพื่อแบบว่าเก็บ mem เพื่อเอามา craft พวกเราน้องๆนะโอเคก็หลังจากที่เรา craft เนปเกียร์ไปแล้วมารอบนี้เราจะมา craft ROM กับแรมกันเลยหลังจากที่เราเอ่อรับแผนแล้วก็แบบว่าทำค่าแชร์ของลูวี่ให้ถึงห้าสิบแล้วนะผมก็ไอ item ที่เราจะไปตบจากบอสนะผมมันจะอยู่ในถ้ำตรงนี้นะถ้ำ M Frontier Cave มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราต้องเปิด Add Enemy On ก่อนนะของถ้ำนี้นะปึ๊บอ่ะ Add Enemy ปึ๊บมาพอเปิดเสร็จแล้วเราก็จะไปล่าเลยแล้วกันนะครับผมมันจะเป็นบอสตัวประวานนะมา Victory Slash ไปเลยปึ๊บอืม
勝ちに行くわ。
หือเพียอืม
この程度かよ。
ก็แรงอยู่อืมไอ้ไอ้ไอ้
のやっと私の番ね。こいつの威力はどう？相手は誰？
อ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกินแม่งกินไอ้นี่ชิบหายกิน Special Point เนี่ย
ここはさんじゅうに式 X ブレイドで行くわ。
มาเตกดาบปึ๊บอือ
私で終わりにしてやるぜ。私の番ね。
อืม
確実に仕留める。遅い。そこ。確実に仕留める。私の番ね。
มาเออแปะแปะอืมอ่าเรียบร้อยอ่านี่ครับผม
ちょっと本気を出しすぎちゃったかしら。
ไอของเดฟเกียร์แม่งไม่ drop ใน
相手が悪かったわね。
มารอบนี้คือ drop showcase ให้แล้วก็ประมาณนี้ผมตบบอสตัว <laughs> ปาวานไปนะอืมหลังจากที่เราตบบอสตัววานเสร็จแล้วก็มาเรามาเริ่มทำ plan เลยแล้วกันนะครับผมมาครับปิ๊บเรียบร้อยอ่ะทีนี้ก็มาคุยที่ลูวี่มา
ブランさん、ブランさん、ちょっといいですか？
คุณบลังคะคุณวันคะแต่ว่าขอมีเวลาสักครู่หนึ่งไหมคะ
イストワール、
อิสตอล
あなたから連絡なんて
เดี๋ยว
珍しいわね。
กูจะเรียกกูจะเรียกแบบญี่ปุ่นอีกไอ้เหี้ยอิสตอลดิแปลกจังเลยนะที่แบบว่าเธอติดต่อฉันมาเนี่ย
実はブランさんに会わせたい人がいるんです。ちょっと来てくれませんか？
พอดีว่ามีคนที่อยากให้คุณบลังมาพบน่ะ แต่ว่าช่วยมาได้หรือเปล่าคะ
私に会わせたい人、
พบกับฉันงั้นเหรอ
誰かしら。
ใครกันนะ ใครกันนะ <chuckles>
イスタワール、
คริสตัล
来たわよ。
ฉันกลับมาแล้ว เอ้ย ทุย <chuckles> โอ้ขอโทษขอโทษ <chuckles> ชินกับเนปจูนมากไปหน่อย เอะ
てーな、
ไอ้
いきなり何しやがる。
เจ็บเว้ย อยู่ๆทำอะไรวะเนี่ย
イエー
อีเย่
イ、大当たり。
ไรวัน
痛そう。
ดูเจ็บนะ มาแล้ว
あわわわ、
มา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 
ダメですよラムさん。
ไปได้นะคุณแรม
本は投げるものではなく読むものなんですから。
หนังสือมันมีเอาไว้อ่านนะ ไม่ใช่เอาไว้สำหรับโยนนะ
子供？
เด็กเหรอ
すみませんブランさん。
เอ่อ ขอโทษค่ะคุณบลัง
ラムさんのご迷惑をおかけしてしまって。
ดูๆเหมือนว่าแรมนี่จะทักทายด้วยแต่ว่ากริยาที่แย่เลยคะเนี่ย
別に
ไม่เป็นไรหรอก
子供のすることだから今回は我慢してあげる。
พวกเธอเป็นแค่เด็กนะ เพราะงั้นครั้งนี้ฉันปล่อยผ่านแล้วกัน
それで
แล้ว
私に会わせたい人っていうのはその子たちなの？
คนที่แบบว่าอยากจะพบกับฉันคือเด็กสองคนนี้เองเหรอ
はい、
ค่ะ
彼女たちはロムさんとラムさん、
ชื่อของพวกเธอคือคุณแรมแล้วก็คุณลอมค่ะ
ブランさんの妹です。
พวกเขาคือน้องสาวของคุณไงล่ะ
うん。
<chuckles> อื่น
あの、ブランさん？
อืม คุณบลังคะ
ちょっと待って。
เดี๋ยวก่อนนะ
今、私に妹がいたか思い出すから。
ขอให้ฉันจำหน่อยว่าฉันเคยมีพวกน้องสาวอะไรพวกนี้เปล่า
いえ、もともといたのではなく、生まれたばかりなんです。
<chuckles> เออ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ พวกเขาเพิ่งจะถือกำเนิดมาเองค่ะ
どういうこと？
หมายความว่ายังไงน่ะ
先の戦いで過剰に増えたルイーのシェアが元になり、
การต่อสู้ครั้งที่แล้วน่ะ ค่าแชร์ของคุณเอ่อล้นขึ้นมา
新たな女神が誕生したんです。
แล้วทำให้การกำเนิดของเทพธิดาองค์ใหม่เกิดขึ้นมาน่ะค่ะ
しかも双子です。
シェアって便利な言葉ね。
แชร์นี่ซับซ้อนจริงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย นั่นแหละ
それは言わないお約束です。
เอาน่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะคะ
ともあれ、
ก็ตามนั้นแหละค่ะ
彼女たちがブランさんの妹なのは変わりません。見ての通り、まだまだ子供ですが、可愛がってください。
ในกรณีของคุณบรางนี่ถือว่าได้เป็นคู่แฝดเลยครับ ซึ่งว่าหายากมากนะ แต่ว่าอย่างน้อยนี่ทั้งสองคนนี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่ ก็ช่วยดูแลพวกเขาด้วยนะคะ
ですが、甘やかしてはいけませんよ。教育は初めが肝心ですから。
เพราะงั้นนี่คืออย่าทำอะไรที่ไม่ดีต่อพวกเขาเลยนะคะ
わかったわ。
เข้าใจแล้วแหละ อ่ะ ก็กรณีของแรมกับของรอมมัน มันไอ้นี่นะ เออ มันเป็นไอ้นี่ เออ ถ้าจำไม่ผิดนี่เป็น Nintendo อิงจากไอ้นี่นะ Nintendo ทรี ดี เอส อะ
よろしくね、お姉ちゃん。
เอ๊ะทรี ดี เอส หรือ เอ ดี เอส วะเหี้ย ลืม <chuckles>
よ、よろしく。
น่ารักอะ
え
อ่ะ
え、よろしく。
รู้จักนะ
ロム、
รอม
ラム。
แรม ปิ๊งปิ๊งมาเลย โอเค เซิร์ฟเบรกนะ แต่ว่า <laughs> คงไม่ได้ใช้หรอก <laughs> เอาจริงๆ แต่มีเรื่องจะประกาศนะ แต่ฉันไม่มั่นใจนะ แต่ว่าตอนนี้เรามีเทพธิดาองค์ใหม่แล้วนะ เฮ้ย มีประกาศด้วยเหรอวะ อ๋อ เออว่ะใช่ ของเนปจูนมันไม่มีบีล็อกนี่หว่า รอมกับแรมนะ พวกเขาจะเป็นเด็กกันอยู่ แต่ว่าพวกเขาก็คอยช่วยทำงานกับฉันที่ลูวี่นะ เพราะนี่คือ support พวกเราด้วยนะ อืม น่ารักกันเลย เอาละครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในตอนช่วงที่สามแล้ว มา ต่อไปก็จะเป็นถึงคราวของยูนี่นะผมก็ อ่า โอเค เหมือนเดิมนะผม plan ก็ผมก็มี อ้าว เยังไม่ครบเหรอ อ๋อ มัน generator ยังไม่ได้ ปะโถ ไอ้เจ้าเวรกรรม ว่าจะโชว์หล่อซะหน่อย โอเคนะผมก็ อ่า เราก็ทำค่าแชร์รัตเตชันประมาณ ห้าสิบ แล้วก็รับแพนมาเรียบร้อยแล้ว โอเค ซึ่งจริงๆแพนมันรับได้ตั้งแต่ สามสิบ แล้ว แต่ว่า เออ ค่า ค่าในการทำนี่เป็นไง มันต้อง ห้าสิบ นะ มา เราก็จะไปตบบอสกันเลยแล้วกันนะ ซึ่งบอสมันจะอยู่ตรงนี้นะ อย่าลืมเปิดไอ้นี่ด้วยนะครับผม Add Enemy On นะครับผม มา บอสที่เราก็จะจบก็จะเป็นไอตัวหุ่นเหล็กนั่นนะ หุ่นเหล็กสีเขียว มา คิดว่าระดับนี้น่าจะไหวอยู่ มา ปึ๊บ ตบสิ
たまには本気出さないとね。
さっさと終わらせましょう。
มา แปลงร่างเลย
装着完了っと。
ปึ๊บ สวมใส่เสร็จสิ้น มา ปึ๊บ ปั๊บเลย
確実。
私のターン、刮目せよなんてね。
ปึ๊บ
め
ถ้าตบตัวหนึ่งแล้วมันยังไม่ drop ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า
本気を出させてもらうわ。
ไอตัวนี้นี่มันค่อนข้างจะหลายตัวอยู่นะ เออ
女神の本気見せてあげるわ。こっから本気だぜ。
แล้วแถม map นี้มันมีสอง สอง
覚悟しやがれ。
แล้วแถม map นี้คือมันมีสอง map ด้วยไง เออ
念のためやっておくか。
ตีไปประมาณแบบสี่ตัว โอ้ย
私で終わりにしてやるぜ。
แข็งอยู่ ปุ๊บ ไอ้ ไอ้
行くぜ。
ไอ้ไอ้
私の番ね。レイシーズ
ไอ้ชินแดนซ์
ダンス
ไอ้ ไอ้ เออ
ってなの？
ไป
ラステーションの女神が剣技見せてあげるわ。
ปึ๊บ ถ้าในตายโนวาวตายเลยเปล่าวะ โอ้ หืม ขึ้นหมื่นสองหมื่นอยู่นะ หืม ตายอย่างวะเนี่ย อือหือ อะทืบ เอาเปรียบ
行きなさい。
อีกินไซ อือ โอ้ เกือบตายเว้ย
この程度かよ。
เลื่อนแรจะสามแสนมั้ง อ่าไป อืม ไอ้เหี้ย <laughs> เบาเป็นเป็ดเลยบ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
私で終わりにしてやるぜ。
ไอ้ ไอ้เนี่ยตาย อืม โอเคได้มาเรียบร้อย
ルビーの女神の実力思い知ったか。
อื้อหือ จำพลังของลูวี่ไว้เลยครับผม จำขึ้นใจเลย โอเคนะผมก็หลังจากที่เราตบบอสไอตัวนั้นมาแล้ว แล้วก็เราก็ได้ของไอเทมมาแล้ว มา ต่อไปก็คือการสร้างน้องดูน้องยูนี่กันเลยแล้วกันนะครับผม มาทีนี้ก็ครบแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ไปคุยที่รัสเตชันตามสบายเลย
ノワールさん、ノワールさん、
คุณโนวาลคะ คุณโนวาลครับ
ちょっといいですか？
แบบว่าพอมีเวลาว่างหรือเปล่า
イストワールじゃない。
อิสโทเองเหรอ
どうしたの？
มีอะไรเหรอ
ノワールさんに会わせたい人がいるので、
พอดีว่ามีคนที่อยากจะพบกับท่านโนวาลนะคะ
ちょっと来てくれませんか？
แต่ว่าช่วยมาได้เปล่า
私に会わせたい人？
แต่พบกับใครบางคนเหรอ
誰かしら。
ใครกันนะ ถามกันหมด
来たわよ、イストワール。
มาแล้วล่ะฮิสโต
お待ちしてました、ノワールさん。
กำลังรออยู่เลยค่ะ คุณโนวาล
あ、あの、
เออเออ
はじめまして。
รู้จักค่ะ
あたし、ユニって言います。
เออฉันชื่อว่ายูนิค่ะ เสียงตอน Rebirth หนึ่ง เสียงไอ้นี่อยู่เว้ย <laughs> ยังไม่ได้แบบออกเสียงแบบไอ้เข้มๆเหมือนที่เคยฟังอ่ะ
私はノワール、
ฉันชื่อว่าโนวาลนะ
ラステーションの女神よ。
เทพธิดาของลาสเตชัน
って、そんなこと言わなくても知ってるわよね。
ก็ที่ว่าเธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ก็รู้อยู่แล้วสิก็เป็น
で、イストワール、
นี่ฮิสตอ
この子は一体誰なの？
เด็กคนนี้เป็นใครกันเหรอ
迷子？
อ้าว พูด พูดสั้นเลยเดี๋ยว ยังตั้งตัวไม่ทันเลย เด็กหลงเหรอ เฮ้ย
ノワールさんの妹です。
น้องสาวของคุณโนวาลยังไงล่ะคะ
へえ、
แหม
私の妹。とうとう私もお姉ちゃんか。
น้องสาวของฉันเองเหรอเนี่ย อ๋อ ในที่สุดฉันก็ได้เป็นพี่แล้วเหรอเนี่ย
って、そういうことじゃなくて、
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นสิเฮ้ย
どういうことなのか分かるように説明して。
หมายความว่ายังไงอะ อธิบายมาให้เข้าใจอยู่นี้เลย
先の戦いで
การต่อสู้ครั้งที่แล้วเหมือนเดิมนะเออ
過剰に増えたラステーションのシェアが元になり、
ค่าแชร์พุ่งสูง เทพธิดาตนใหม่เกิดเออ
新たな女
それがこの子ってわけね。
อ๋อเด็กคนนี้ก็เลยเกิดมาเลยเหรอเนี่ย
いいわ。私が一人前の女神にしっかりと育ててあげるわ。
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเธอให้เป็นเทพธิดาที่ยอดเยี่ยมเองเลยนะ แต่
いい？私は妹だからって甘やかさないから、覚悟しなさいよ。
ต่างนะ แค่เพราะว่าเธอเป็นน้องสาวของฉันนี่ แต่ไม่ใช่ว่าฉันจะออมมือ เพราะนี่คือเตรียมตัวจำใจไว้เถอะ เดี๋ยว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  เอางี้เลยเหรอ
えっと、あの、
เออ เออ
その。
เออ หนูใจ เออ หนู หนูจะเพิ่งเกิด
何やってるんですか、ノワールさん。
ทำอะไรนะครับคุณโนวาว
ユニさんはまだ生まれたばかりなんですよ。
อยู่นี้เขาเพิ่งเกิดมานะ
いきなり怖がらせてどうするんですか。
จะทำให้เธอตกใจกูขึ้นมาทำไงนะคะน่ะ
お、おう。
เออ <laughs> ไม่เอ้ย เปิดมาก็ โอ้โห เล่นความดุดันใส่เลย
う、私。
อ่ะ เออ หนู
ごめんなさい、ユニ。
ขอโทษนะยูนิ
ちょっと驚かしちゃったわね。
แต่ว่าทำให้ตกใจกลัวสินะ
今のはあくまで仕事の上での話だから安心して。普段は優しく面倒見てあげるから、遠慮なく甘えてきなさい。
เมื่อกี้ เมื่อกี้น่ะก็แค่แบบว่าในส่วนของงานเท่านั้นเองนะ ถ้าเกิดแบบว่ามีอะไรลำบากก็บอกฉันคนนี้ได้นะ
うん、よろしく、お姉ちゃん。
เออ เสียง เสียงยังไม่เป็นแบบว่า เออ เขาเรียกไง เสียงโทนยังไม่ใช่แบบที่เราเคย เคยคุ้นเคยกันนะ เออ
よろしくね、ユニ。
ยังแบบว่าน้องสาวร่าเริงร่าเริงสดใสสดใสเพิ่งเกิดมาจริงๆอ่ะ อ่า อยู่นี่เข้าที่เรียบร้อย โอเคนะผมก็ตามนั้นนะผมทั้งหมดของในการเอ้ยไหนขออ่านเอ้ยไม่ใช่ขออ่านบล็อกหน่อยดิน้องสาวนะอืมแต่เป็นเรื่องจะประกาศนะด้วยค่าแชร์ของทุกคนแล้วได้มีเทพธิดาตนใหม่ถือกำเนิดขึ้นมาชื่อของเธอคือยูนิเธอเป็นน้องสาวของฉันเองเออสวัสดีค่ะฉันชื่อว่ายูนิฉันจะพยายามให้ดีที่สุดเลยเธอเป็นเด็กดีเพราะนี่คือสนับสนุนเธอด้วยนะเออประมาณนี้โอเค <laughs> สงสารเบลนะเพราะว่าแม่งในโอ้ยอะไรวะเนี่ยคงแพนเยอะเลยวะเนี่ย what the fuck ก็ยังว่าแหละสงสารเบลนะเออ <laughs> ในชีวิตจริงแม่งมันไม่มีเครื่องพกพานะไอ้เหี้ยไอ้ของ Microsoft Xbox เนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ก็ถือว่าอดไปแล้วกันนะเออไอ้เหี้ยจนกว่าแม่งจะงอกมา <laughs> จนกว่าทางนู้นแม่งจะงอกเครื่องพกพามาก็อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ได้มีอะเออแต่ว่าเออไม่น่ามีหรอกมั้งเอาจริงโอเคนะผมก็สำหรับใน part นี้นี่การสร้างเหล่าสี่เทพธิดารุ่นน้องนะผมก็ได้จบไปเรียบร้อยแล้วผมก็อาจจะมีการอธิบายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า <laughs> นานๆทีผมจะได้ทำคลิปแนวแบบนี้นะก็ไม่ได้ทำมานานแล้วเอาจริงๆตั้งแต่นู่นเลยอะ <laughs> ก็น่าจะอีกสอง part ก็น่าจะจบเรื่องแล้วแหละช่วงแรกนี่ก็น่าจะแบบว่าคุยครึ่งแรกก่อนแล้วก็ครึ่งหลังนี่ก็คือน่าจะจบ last boss แล้วนะครับผมเพราะว่า chapter สุดท้ายแล้วโอเคนะผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไปแล้ว